กาฬสินธุ์ อำเภอหนองกุงศรี จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ วันที่ 5 ธันวาคม 2568 เวลา 07.00 น.ที่หอประชุมอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์ภูแก้ว นายอำเภอหนองกุงศรีพร้อมด้วยคู่สมรส และข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐ ประชาชน พ่อค้าชาวอำเภอหนองกุงศรีได้ร่วมกันจัดกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 ทุกคนต่างน้อมจิตมั่น ร้อยรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ในส่วนของภาคประชาชนทั่วไปได้ร่วมกันใส่ชุดสีขาวครีมไว้ทุกข์ ส่วนข้าราชการใส่ชุดปกติขาวไว้ทุกข์ และพระสงฆ์สามเณรจำนวน 89 รูปในช่วงเช้า พระสงฆ์ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ได้ร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรม ทอดผ้าไตรจำนวน 10 ไตรตามลำดับขั้นตอนของกำหนดการ จากนั้น นายจารุวัฒน์ภูแก้ว นายอำเภอหนองกุงศรีและคู่สมรส ได้เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์และสามเณรจำนวน 89 รูป ที่เดินรับบิณฑบาตด้านหน้าหอประชุมอำเภอ เพื่อเป็นพระราชกุศล และวางพานพุ่มตามลำดับ นายจารุวัฒน์ภูแก้ว นายอำเภอหนองกุงศรีได้กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ว่าตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์พระบาทสมเด็จพระบรมมหาชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปฏิบัติตามพระราชปณิธานด้วยพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่นทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วหน้าเพียรปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการโดยพระราชวิริยะอุตสาหะเพื่อให้ทวยราษฎร์มีความผาสุกร่มเย็นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทรงค้นคิดวิธีคลี่คลายบรรเทาปัญหาของราษฎรและผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงพระกรุณาพระราชทานศาสตร์แห่งพระราชาเพื่อเป็นแนวทางให้ราษฎรพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนและใช้ผืนแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดผลงานโครงการมากกว่า 5,000 โครงการอันเกิดจากพระปรีชาสามารถของพระองค์ล้วนได้รับการยกย่องสดุดีพระเกียรติคุณทั้งภายในประเทศและจากนานาประเทศว่าเป็นผลงานที่ทรงคุณค่าและอำนวยประโยชน์อย่างยิ่งแก่ปวงพระสงฆ์นิกรไทยทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจแก่ประเทศต่างๆหลายประเทศด้วยพระกรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ทรงมีต่อปวงประชาประดุจดั่งพ่อของแผ่นดินพระองค์จึงสถิตแนบแน่นอยู่ในดวงหทัยทั้งทรงเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจ และกำลังศรัทธาของชาวไทยทุกหมู่เหล่าปวงข้าพระพุทธเจ้าจึงขอร่วมจิตพร้อมน้อมแสดงความจงรักภักดีเทิดทูนพระองค์ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมตราบนิจนิรันดร์จากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมกันถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกและความทรงจำในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2568 ข่าวทีวี news24 กาฬสินธุ์สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าวอนงนาสาธรรายงาน